ทั่วไทย by โกดำ วันนี้มีข่าวทั่วไทยมากมาย เราไปชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลหนองสำวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้เราจะมาดูความเดือดร้อนนะครับของ พวกน้องๆหมานะครับที่อยู่ที่นี่ ตอนนี้นะครับได้รับ ปัญหานะครับคือความเดือดร้อน ทางเจ้าของที่ที่นี่นะครับ ก็ต้องการ จะเอาที่คืนครับ ตอนนี้ผมก็ได้มานั่งอยู่กับคุณตะ ตลกบ้าหมา นะครับ ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่ณเวลานี้ครับเราไปพบกับเขาได้เลยตาครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับทราบว่าปัญหาเดือดร้อน ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็อื่นก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่แวะมาแล้วก็มาช่วยประชาสัมพันธ์ให้ผมวันนี้ ก็คือสิ่งที่ผมเดือดร้อนแล้วมีปัญหาก็คือว่าตอนเนี้ย เจ้าของบ้านที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะพื้นที่สองไร่เนี่ย ก็เจ้าของเขาจะขอที่คืนเพื่อที่จะไปขายให้คนอื่น ก็คือเริ่มต้นเลย สัญญาเราเนี่ยผ่อนกันประมาณห้าปีแต่ตอนนี้มันก็เกือบสามปีที่เราผ่อนเข้ามาแต่เราน่ะขาดผ่อนเขา
ครับผม อืม
อ่าขาดผ่อนเขาคือตอนแรกเลยผมจะเช่าอยู่แต่ตอนหลังมาเขาบอกอ่ะซื้อไปเลยแล้วกันนะ
ขายให้
ขายให้
ครับ
ขายให้แต่ที่นี่ที่ที่ที่เนี่ยขายให้เราเนี่ยมันก็สามล้านห้านะ
ครับผมตรงนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ
เออเต็ม ตรงนี้เราเราเพิ่งมาอยู่เราเพิ่งมาอยู่ได้ประมาณสักไม่เกินสามปีละเพราะก่อนหน้าเราเช่าบ้านอยู่ข้างหลังนู้นเป็นที่หนึ่งไร่
ที่นี่ อ๋อครับ
เราเช่าอยู่ตรงนั้นน่ะที่หนึ่งไร่ แล้วทีนี้หมาเราเยอะขึ้น มันแน่นขึ้นเราก็เลยเออมาตรงนี้เขาเขียนว่า
อืมขยับขยาย
เขียนว่าให้เช่าตั้งใจจะมาเช่าเจ้าของบ้านบอกซื้อเลยแล้วกันแล้วก็เลยโอเค
ครับ
เขียนว่าคุยง่ายไง
อืม
หมายถึงว่าก็คุยว่าเออผ่อนกับเขาได้
ครับ
เราก็เลยซื้อแล้วหมามันก็ ตรงนี้พอมาอยู่ปุ๊บมันก็เยอะขึ้นเนี่ยสองร้อยสามร้อยคนมาให้เยอะอะไรเงี้ย
ครับ
เนี่ยแล้วจะมีเราก็ดูแลที่ในบ้านด้วยและด้านนอกด้วยอะไรด้วย นะเบ็ดเสร็จก็สี่ร้อยกว่าอย่างที่ท่านบอกกันแหละประมาณนั้น
อืม
แล้วตอนนี้คือปัญหาก็คือหนึ่ง หากว่าเขาต้องการที่คืนใช่ไหม
ครับ
และเราอ่ะไม่มีตังค์ให้เขา อ่าเราไม่รู้จะพาหมาทั้งหมดนี้ไปอยู่ที่ไหนหรือถ้าเราเริ่มต้นใหม่เนี่ยเราต้องไปหาที่อยู่ที่ตรงไหนอ่ะ
อืมครับ
ไปอยู่ที่ไกลคน ใช่ไหมเพราะบางที่เขาก็ไม่ได้ชอบหมา
อืม
ไปส่งเสียงรบกวนแล้วอะไรเงี้ยอย่าสบายเป็นโรคไตให้น้ำเกลือทุกวันมีไปหาหมอทุกวันตัวนั้นหายตรงนี้เป็น
อืม เอ๊ะรายรายจ่ายเกี่ยวกับหมานี่เดือนเดือนหนึ่งเยอะไหมครับ
โง่เป็นเป็นแสนครับผมพูดได้เลยครับผมเฉพาะค่าหมอนี่ก็หลายตังค์แล้ว
เดือนหนึ่งนะ อืม
ผู้ใจบุญสามารถบริจาคได้ที่หมายเลขบัญชี นายประภาสศรีอ่อน แปด เจ็ด สาม ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า สี่ ธนาคารกรุงเทพ หรือติดต่อได้โดยตรงที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ จัดงานแถลงข่าวพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมอมราวดี อาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยรัตน์ ปานี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ได้แถลงข่าวพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยแบ่งเป็นระดับปริญญาตรีจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง คน ระดับปริญญาโทและปริญญาเอกรวมกันจำนวน สามสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า คน โดยทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดวันฝึกซ้อมย่อยในระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา และพิธีซ้อมใหญ่ในวันที่ แปด ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ย่านมัดซี ตำบลย่านมัดซี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ นอกจากนั้นยังมีผู้ที่มีประวัติและผลงานยอดเยี่ยมตามเกณฑ์ของสภามหาวิทยาลัย ให้ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน สาม ท่าน
สภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้
โดยจะมีพิธีมอบคุยวิทยฐานะและแสดงความยินดีแก่บัณฑิตกิตติมศักดิ์
อนุมัติปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ที่สมควรได้รับปริญญากิตติมศักดิ์สามท่านนะครับ
ในวันอังคารที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ส
ท่านแรกิคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อารีวชิระ
บสองนาฬิกา ณห้องประชุมเล็กชั้นหนึ่ง
วราการ
ศูนย์ประชุมและนิทรรศการนานาชาติ
ท่านได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารการศึกษานะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ย่านมัดซี
ท่านที่สองคือท่านศิวะ
แม่ทัพภาคที่สี่ สั่งรถครัวสนามทำกับข้าวแจกจ่ายแก่ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลาก วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บ้านน้ำลัด หมู่ที่สอง ตำบลสำนักเต้า อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ แม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก ที่เข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร และพื้นที่เกษตรได้รับความเสียหายในพื้นที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา โดยการขึ้นบินสำรวจพื้นที่รับน้ำที่ได้รับความเสียหาย ก่อนลงพื้นที่ยังหมู่บ้านประสบเหตุ เพื่อติดตามสถานการณ์และเยี่ยมเยียนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน โดยได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคไปแจกจ่าย ก่อนสั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่รับผิดชอบ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ห้า กรมทหารปืนใหญ่ที่ห้า เร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยการนำรถครัวสนามเข้าพื้นที่ จัดทำอาหารแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบโดยด่วน และยังประสานงานแพทย์สนามจากหน่วยเสนารักษ์ โรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง เข้าดูแลสุขภาพชาวบ้าน และทำการรักษาหากมีการเจ็บป่วยฉุกเฉินอีกด้วย ซึ่งเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา มีฝนตกลงมาติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่เกษตร ในพื้นที่หมู่สอง หมู่หก หมู่เจ็ด และหมู่เก้า ตำบลสำนักแต้ว อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน ด้วยปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องกว่า สี่ ชั่วโมง ทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาและน้ำสะสมจากคลองสายเขาน้ำค้าง ร่วมกับคลองสายที่มาจากอ่างเก็บน้ำคลองสะเดา ระบายไม่ทัน อีกทั้งหมู่บ้านเป็นแอ่งกระทะทำให้เกิดน้ำขัง คาดว่าหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำ จะทำให้น้ำระบายออกไปได้ในเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมง ซึ่งจะต้องเตรียมการรับมือในการรับน้ำครั้งต่อไป ด้วยการบูรณาการจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง รายงานสถานการณ์น้ำท่วม และแจ้งเตือนแก่พี่น้องประชาชน เร่งอพยพหากเกิดฝนตกหนักขึ้นมาอีกครั้ง จนกว่าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกติ
ติดตามสถานการณ์อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ หลังจากที่ฝนตกหนักลงมาเนี่ย เราก็ประสานกับทาง อำเภอทางปลัดผู้รับผิดชอบตำบลนะครับ แล้วก็ทางปภนะครับ ให้เฝ้าระวัง จากนั้นดูแล้วสถานการณ์ฝนเริ่ม ไม่มีเค้าว่าจะเบาบาง ทางมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง นะครับ ที่ค่ายเสนาณรงค์ก็เริ่มที่จะ เตรียมการในส่วนต่างๆ
ขอขอบคุณภาพข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สี่ และคุณนิตยาแสงมณี ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสตูล วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา เบอร์สาม ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นำทีมผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์สามลงพื้นที่ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ โดยมีนางจิตตาหมีทอง อดีตประธานสภา อบจ.นครสวรรค์ ร่วมเดินแนะนำตัวผู้สมัครทั้ง แปด เขตของเขตอำเภอเมือง
จากที่ไปเดินหาเสียงมาจากทั่ว จังหวัดแล้วเนี่ยมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ยังไม่ทั่ว
นะ
ตอนนี้เดินได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับแต่ความมั่นใจ
ความมั่นใจของเรายกทีมอยู่แล้ว สามสิบหก เขต
ครับผม
นะ
อ่า
เราได้บริหารแน่นอน
<laughs> ก็ถือว่ามีความมั่นใจเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์สจทุกคนที่อยู่ในสามสิบหกเขตมั่นใจทุกคนนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ มั่นใจทุกคน
แล้วก็คิดว่าเรายกทีมสามสิบหกเขต
ครับผม ก็อ่ะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์นี่
ขอฝากพี่น้องนะเราตั้งใจมีความจริงใจในการที่จะเข้ามาบริหารงบประมาณ เพื่อสนองตอบความต้องการของประชาชนทั่วทั้งสามสิบหกเขต เราเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัด เราไม่ใช่ตัวแทนของใครนะ เราถึงใช้ชื่อว่ากลุ่มนครสวรรค์บ้านเรานะเพราะฉะนั้นฝากว่าอย่าสับสน สภาของเรามีหน้าที่บริหารจัดการเรื่องงบประมาณเราไม่ได้มีหน้าที่ในเรื่องของการที่จะออกกฎหมายคุ้มครองสวัสดิภาพกฎหมายในเรื่องของสิทธิเสรีภาพสภาของเราไม่เกี่ยวสภาของเรา เป็นสภาที่จะเข้ามาบริหารจัดการเงินภาษีที่พ่อแม่พี่น้องเสียไป แล้วก็บริหารอย่างมีประสิทธิภาพ ตรงนี้คือความตั้งใจของเรานะ วันนี้เสียงตอบรับก็คือเราคิดว่าเราคงยกทีมอ่ะสามสิบหกเขตนะแล้วได้เข้ามาบริหารจัดการในเรื่องของงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนทั้งสามสิบหกเขต
เอาโชว์สโลแกนหน่อยครับ
สโลแกนของเราเหรอฮะนี่เหรอ
โอเคครับสโลแกน
อ่านี่เหรอ
สโลแกนใหม่
I love you
I love you
<laughs> I love you โอเค
ครับ
จังหวัดอุทัยธานี นักท่องเที่ยวแห่ชมน้ำตก พระอุโบสถแกะสลักด้วยรากไม้ ไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทรายทอง ขอพรไอ้ไข่อย่างเนืองแน่น ช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังวัดเขาถ้ำปะทุน หมู่ สิบสอง ตำบลทับหลวง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในเขตอำเภอบ้านไร่ มีน้ำตกซึ่งมีความสวยงามแบบธรรมชาติ พร้อมได้เยี่ยมชมโบสถ์รากไม้ตะเคียนทอง ทั้งนี้ภายในโบสถ์ได้มีการแกะสลักด้วยรากไม้ ที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง เมื่อแล้วเสร็จจะเป็นพระอุโบสถรากไม้หนึ่งเดียวในโลก และยังมีงานไม้ศิลปะแกะสลักหลายรูปแบบ ให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชม ซึ่งช่วงนี้ทางหลวงพ่อบุญยืนปริชาโน เจ้าอาวาสวัดเขาถ้ำปะทุนกำลังเร่งดำเนินการให้ช่างแกะสลัก แกะยักษ์ขนาดใหญ่จากไม้ตะเคียนทอง โดยยักษ์แต่ละตัวจะถือ ไอแพด แทนสมุด และอีกตัวถือโทรศัพท์มือถือ ภายในบริเวณวัดยังมีเจ้าแม่ตะเคียนทรายทองศรีประภาภัย เจ้าแม่กวนอิมพันมือขนาดใหญ่ที่แกะด้วยไม้ตะเคียน ให้ได้กราบไหว้สักการะ และเหล่าบรรดาผู้ที่ชื่นชอบไอ้ไข่ ที่วัดนี้ก็มีไอ้ไข่จำลองที่แกะสลักด้วยไม้ตะเคียน ให้ได้มาขอเลขเด็ด โดยการจุดธูปขอโชคขอลาภ ขอหน้าที่การงานสำเร็จค้าขายคล่องตัว ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณพัชระพัสกุล ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุทัยธานี
ทั่วไทย by โกดำวันนี้มีข่าวทั่วไทยมากมายเราไปชมกันเลยนะครับ